ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นจริง
สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับรายการ เอ่อล็อกทีเฮด
โอเคครับงั้นขอแค่นี้ก่อน
เฮ้ยรายการนี่ดิอันดาอันดา ชื่อเท่ไหมล่ะโหวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ มาระเบิดเซิร์ฟเล่นโอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ย แป๊บนะ
แม่ดูคลิป
อืม ไอ้เหี้ย แฮะแค่นี้ จบไหมครับ มา อืม มาวันนี้ก็ น่าจะถล่มอะไรเดีย อืม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่เป็นสวนน้ำที่โหลดแมปมาเล่นๆนะครับ ก็มาระเบิดเล่นเพราะว่ามันไร้เป็นยาอ่อน ผมก็ลง texture pack เอ่อ Five Nights Freddy นะฮะ หาโหลดได้ง่ายๆนี่ครับแอปนี้เลยนี่ เอ็ม ซี พี อี Master หาโหลดได้ฟรีเลยครับ อืม นี่แกะบ้า อืมผมก็ พูดถึงไอ้แอปนี้มันก็มีหมดเลย จะ enchant เท่าไหร่ก็ได้ หรือว่าจะ บินยังไงก็ได้ จะปรับเป็น Creative หรือ Survival ก็ได้นะ อืม ไอ้ห่านี่ก็เปิดจัง อืมนั่นก็คือลักษณะ ด้านบน สวนน้ำ อืม ก็นี่คือการโชว์การกระโดดนะ โอ้ย แป๊บ อืม
ผมไม่เจอเซิร์ฟอินว่ะ
อะไรก็เชื่อมเน็ตยังอ่ะ
เชื่อมาสิ
อืมใช้เน็ตเขาเองอะมาครับเดี๋ยวตัดตอนเจอ แขกรับเชิญแล้วกันนะฮะ จบปะบ๊ายบาย มา มาครับก็ตัดมาจากมุ โอ้ก็ไปถูกละออมแล้วก็ตัดมาจากที่เมื่อกี้ที่อยู่ที่สวนน้ำอ่ะ ตอนนี้เราก็เชิญแขกรับเชิญมาแล้วครับใครครับเนี่ยแขกรับเชิญ
โอ้ยแม่ง
ชื่ออะไรเนี่ยบอกมาหน่อย
ระเบิดอะไรเนี่ยแหลกเลย
ใครวะเนี่ย olo โหไม่รู้จักเลย
แม่
อยู่ไหนน่ะแตม เดี๋ยวไปหา แหลกมาก
อินทำอะไรเนี่ยแหลก
คือแบบว่าระเบิดเล่นมามากไปนะฮะ มาไงแตม อยากตายไหม
แปลนเซิร์ฟได้
กระเซิร์ฟนี้มันไม่ค่า แป๊บออกก่อน
แหลกเลยอินโอเด้งเลยโอเด้งเลย
แป๊บ แป๊บนะฮะ ออมเข้าเซิร์ฟกันก่อนเอาเนี่ยแหละเซิร์ฟเดิม เจ้าเก่า กระตุกไหม
หายแล้ว
มา ก็ตัดมากับที่เดิมอะ คือว่าแบบว่าเซิร์ฟเก่านี่มันยังไงอะ กระตุกมากเพื่อนผมรับไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ด่วนเลย อยู่ไหนเนี่ย
ใส่หูฟังปะล่ะ
ไม่ต้องใส่หรอก ไปละบ๊ายบาย โอ้ยไปไปเว้ย
ขอเรือดิ
นี่เรือก็มีอยู่ในกล่องอะ จะไปหา มาครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ มาสำรวจโลกกว้างฮะ นี่คือลักษณะสวนน้ำ นี่นี่เพื่อนของผม
โอ้ตาย
แขกรับเชิญนี่เองครับ
โอ้ยยังไม่ตาย
อืมสุดยอด
โอ้ยตาย
ใครวะเนี่ย อืมมาแล้ว
เขาจะฆ่าตัวตายก่อน
ตอนนี้ก็ไม่มี โอ้ยห่านี่ตายแล้ว
โอ้ยอินอินทำจุดสปาผิด
ไม่ แฮะ
อินทำจุดสปาก่อน
เออตัวชัดที มา ฆ่าตัวตายดิ ฉันใช้สเปาที่ที่ดีมาก ไอโอโลแกมีปืนได้ไงอ่ะ
เป็นอะไร
แกมีปืนได้อย่างไร ธนูอะ
มีที่ไหน
เชื่อตายแล้ว ไม่นะ
ไม่มีบ้า
เกิดที่ดีพอยัง
ไปไปเซตสปาข้างบนดิ
แม่ อืม โอ้ย คลิปนี้น่าจะตัดพอแค่สิบนาทีนะ ห้านาทีก็พอเอ้ยแมวอ่ะ นี่คือมอดไฟไหนแอฟเฟดดี้ มา จะสปาไว้ให้ อืม ฮะนี่ เจ้าบ้าแกออกมานะ โอ้ยไหล อืม อืมตายเลย
สปาข้างตรงไหน
ด้านบนแล้วแข่งลงเรือปะล่ะ ขึ้นมาเซ่ เจ้าอยู่ไหนอะ
กำลังขึ้นข้างบน ฆ่าตัวตายแล้วเซตสปาลงไปข้างล่างเลยดีกว่า
มา เมื่อไง แขกรับเชิญ
เอาอีกอย่าเพิ่งโอเค เรียบร้อยขอบคุณมากท่านดี
อืม อืม โอ้ย
นี่อยู่พังเละเลยเหรอ
ประมาณนั้น แต่ว่าก็วันนี้ก็ไม่ ไม่ค่อยมีเซิร์ฟอะไรน่าเล่นเลย อยาก พี วี พี ก็ไม่ได้ เพราะลง mod
คัดคลิปสิคัด
mod ระเบิดอยู่ ขี้เกียจตัด ขี้เกียจใช้ด้วย mod ระเบิดเนี่ยชอบสนุก มา เราจะทำให้โลกนี้มีสีสัน ก็คือ คือ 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 คือการทำอย่างนี้นะฮะ
พี่พลอยไปไหนมา ครับ
ไปไหน ก็ไม่ได้ไปไหน ก็เพิ่งกลับบ้าน
เอาสี่ตัว
แมงกา
นี่แต้มมาวาง
ใครวะ
แต้มดูด้านบนก่อนเด กระตุกบอ
ปลาเวลเหรอ
เออ
การ์ดสวยอ่ะ
โอ้ย โอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้
เย้เวลสิบเอ็ดแล้วโว้ย
ทำไมปีที่กูเล่นการ์ดเสือกไม่มีการ์ดอย่างนี้ให้กูเล่นบ้างวะไอ้เหี้ย
อืม
เอ้ยเจอสติ๊กทอง
สมน้ำหน้า
โอ้ย
จี้อยู่ไหนอ่ะ
โฮลี่ชิตซอมบี้
อีแตมจี้อยู่ไหน
แต่ผมไม่แต่ไม่รู้
Holy shit fucking
โอ้ยอินปิดบอลได้
ทำไมอ่ะ
ซอมบี้
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นับไม่ใช่เหรอ ก็นับไม่ใช่เหรอ แต้มแกจะต้องตาย แกต้องห้ามอยู่บนโลกแน่เจ้าบ้า จะไม่ทรยศ มาเดี๋ยวตัดแค่สิบนาทีนะฮะ ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปอัพ เดี๋ยวไปอัพคลิปอื่นก่อน อืม ไปละ
อิงนอนดิ
อะไรเนี่ย ฉันเห็นชื่อกันแล้วอะด้านบนมีเตียงนอนอยู่ เตียงนอนแบบกระโหลยถ้วยมากเลย แหมทิ้งระเบิด
ดีมากพากูสปาข้างบนบ้างดิ
แป๊บ โอเค เออแจกโดนดาบแบนใช่ไหม นี่เราจะมาโชว์กันว่าดาบ
แต่ไปเล่นบาสกัน
ดาบแบนมันคือ
ไปไหนเนี่ย
โรงเรียนมึงอ่ะ เอาบาสน้องกลับ
What?
บอสแต้มไง
บ้านน้อง น้องที่ไม่ใช่มึงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ที่โรงเรียน
นี่เตียงนอน
เอาไม่มีคนเอาไปแล้วเหรอ ไม่พูดถึงบ้านไม่มีรอบ
โอ้ยจะตีดิแพะ
ไป แดม
ฮะ
ไปปะ
ไม่เป็นไรครับ
หอยหลอดติดผู้ชายอะดิ
ไปไปก็ไป
เออ
อินไป
เอ้ยเขาต้องรอแม่ก่อน
ไปเล่นกัน
เร็วอีเสื้อเขียว
อินดี้มากี่โมงแม่อินดี้
ก็ประมาณ ไม่กี่นาทีก็มาแล้ว ก็ตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย See you again. ดีดีดี.